สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกำลังรับชมรายการ Yoshi เกมทีวีนี่ครับเดี๋ยวผมนะครับนาย Yoshi วันนี้มาต่อกับเกม Resident Evil 4 ไอ้เหี้ย fuck you โอ้ย ผมบาย เหนื่อยใจกับกระเป๋า เอ้ยไม่แดกอย่าเพิ่งแดก โอ้โหตรงนี้ frame rate จะตกอยู่พอสมควร ตรงนี้ครับนะ ผมก็ไม่มี snipe ซะแล้วเนื่องจาก part ที่แล้วยิงพ่อค้าตายไปงั้นเราก็ต้องนี่พึ่งทีมพีซะแล้วนอเดินมาครับ ยังรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยใครปิดประตูเฮ้ยกับดักแมวเหรออ้าวปิดอีกอ้าวชิบหายฮะ โหพ่อมึงตัวเหี้ยเนี่ยดันประตูโคตรใหญ่ตัมโดตัมโดโคตรใหญ่ตัมโดตัมโด โอ้ยช่วยกันดันหน่อยเร็วดันกันหน่อยยังเหมือนชักว่าวนั่นแหละชักว่าวชักว่าวชักเขย่อไอ้เหี้ย ชักชักชักแม่งเอ้ยเหี้ย ไอตัวนี้น่าจะชื่อโกลเด้นใจแอนนะครับโกลเด้นดันเต้นั่นแหละครับเนาะไอสัตว์ดันเต้โอ้โหพ่อมึงไปฝึกวิชาตั้งแต่ไหนวะ อ้ากูหลอกอะไรจะว้ากแข่งกับพี่เบไอสัตว์งับอัปเปอร์คัทหนึ่งต่อยหน้า ไรเดอร์คิก ไอสัตว์ บีมั่งส้นตีนไอทักทำคุยแล้วไป แล้วก็ปาเป็นของเล่นราคาถูก Leon แล้วครับ skill พระเอกครับเนาะเย็นโดอย่างหล่อ อะไรจะว้ากเหรอว้ากที่อะไรเกมปากไม่ใช่เรื่องตลก ว้ากแข่งกับพี่เบลิเฟอร์เปล่า อุ้ยผมตายเฮียโอ้ยแม่งโคตรโหดละโอ้ย สัตว์ดันเต้เหรอ สัตว์ดันเต้นั่นดันเต้เหรอ อุ้ยเฮียน้ำลายไหล อย่าเข้ามาพ่อมา เฮียอย่าเข้ามา อุ้ยพ่อมันก็แหลกเฮีย ผมแม่งต่อยกูตลอดเลยไอ้สัตว์นี่แม่งไม่เป็นไรครับอย่าเยอะนั่นแหละ กูอยากเสียเลือดเว้ยฮ่าฮ่าฮ่ามึงเข้ามา ไอ้หมามันก็มาช่วยกูสักทีดิไอ้ควาย แม่งเอ้ยไอ้สัตว์อย่างนี้ต้อง เอาไอ้แฟดกูไปสักลูกเอา มาไอ้สัตว์ เอาเป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรครับ แป๊บนึงแป๊บนึง อ่าฮะเป็นเฮียอะไรมึงไอสัตว์นี่แคเล็บตีนให้ แคเล็บตีนแคเล็บตีน เป็นไง ไง อย่ายิงหลังแม่งเป็นไงยิงตูดจักรจี้ไหมแหมมึง ตรงนี้ครับ ให้เอา handgun นะครับ ยิงเข้าไป1 2 3แล้วก็เดินเข้าไปฟันมัน คลิปนะครับตรงนี้ก็ต้องปลดเฮ้ยเฮียก็ปุ่มผิดว้าวเอ้ยช่วยกูด้วยโอ้ย แม่งเอ้ยแม่งกดปุ่มผิดชิบหายแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยแม่งเบ่งพลังไรสัตว์พองเป็นซุปเปอร์ไซย่า แม่จ้าโอ้โห พ่อมึงตัวเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย มาไอสัตว์มากูแป๊บนึงไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งพุ่งมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยหลบได้เว้ย skill พระเอกไอสัตว์มึงไม่เคยเล่นฮอนไงไอ้ควายยิงเจียวแม่งเลย มึงเป็นคนหรือเป็นตัวเหี้ยเนี่ยเจียวก็ไม่มีน่าสงสารนะมึงไอ้เหี้ยเตะกูอีกไอสัตว์ฮะอะไรเลียนแบบกูอะไรเดอร์คิกอะยิงหน้ามึงไอสัตว์จักรจี้หน้าไหม ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหมามึงก็ช่วยกูหน่อยดิมึงช่วยพากูตายมั้ยเนี่ยแม่งไม่จะช่วยเหี้ย อะไรกูเลย เดี๋ยวลูกซองงัดไข่แม่งเลยสัตว์ อุ้ยพอมึง เฮ้ย fuck you fuck you go the fuck ไอ้เหี้ย สรุปกูจะได้ยิงมึงไหมเนี่ยเอ้ยโพมอ่ะไอ้เหี้ยผมก็จะแลกดี นะโอ้ยน้ำลายไหลเหมือนเดิมครับสูตรเดิม นะ ยอแล้วก็กดฟันมั่ง กดมานะไอ้เหี้ยหนึ่ง ยอน้ำเตะไอ้สัตว์นี่เฉือนหลังเป็นไงจักจี้หลังมึงไอ้จอไอ้จอเนาะหลักกันเดียวกับไซโซนะฮะ มาไอ้สัตว์ โซละไซโซนะฮะ ใช่หลักกันเดียวกันแม่งไอ้เหี้ย อุ้ยพอมาไอ้เหี้ยหมามันก็แบบวิ่งหน่อยดิไอ้เหี้ยอุ้ยพ่อมึงหยิบลูกโบลิ่งมาเลยสัตว์พ่อมึงนึกว่าโยนโบลิ่งอะยา ฮะฮะฮะมาโยนมาโยนมาโบลิ่ง โยสไลด์โบลิ่งไอ้เหี้ยเฉียดหลังกูโอ้โห โอ้ยพ่อมึงเป็นโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งพุ่งแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยหล่อสัตว์หล่อแบบดิจิตอลตรงไหนยา พ่อมึงตายเป็นไงเป็นไงจักรจี้จักรจี้มึง นี่ครับ ทางที่ดีควรเอาโพสยิงมันสัก หนึ่ง สองสามแล้วก็เข้าไปฟันหลังแม่ง ไอ้เหี้ยดันไปดันตีดันตีเฉือนหลังอ่ะฮะจักรจี้หลังไหมมึงฮะฮะจักรจี้ไหมจักรจี้ไหม โอ้ตายสักที โอ้โหโอ้โหท่าตายมันโคตรเซ็กซี่เลยอ๋ออ๋ออ๋อคันหลังคันหลังเว้ยเออเอออ่า เหนื่อยกันทุลักทุเล ยีดโดได้ตั้ง15,000ไอ้เชี่ยยังแม่งเกะกะ โหยถือว่ายังระดับสำหรับผมนะยัง easy อยู่นะ แล้วเด็กเด็กเฮียเสียงเด็กหน้าบ้านกู ช่างแม่งฮะ นะ โอ้โหเยโดของเต็มเร็วไอ้เหี้ยเดี๋ยวของหาย ไม่มีของละ งั้นเราควรจะหยิบลูกซองมา reload เพื่อความสบายใจ จุ๊บจบ10 นัด อุ้ยฟ้าผ่า อันนี้ก็วันลอยกระทงนะครับ ก็อย่าลืมไปลอยกระทงกันด้วยไอ้เหี้ย อ๋อการ์เด้นดันเต้นั่นเองนะครับ <coughs> ตรงนี้ที่สู้กับยักษ์ก็ต้องอาจจะแหลกก็ต้องขออภัยด้วยเนื่องจาก frame rate แม่งตกนะครับคอมผม ดูเปล่าอะไรแม่งแดกกราฟิก ไอสิ่งรอบๆเนี่ยไอที่มันพวกรั้วอะไรพวกเนี้ยเนี่ยพวกน้ำเนี่ยแม่งแดกกราฟิกกูชิบหาย เหนื่อยใจจริงเกิดมาคอมเน่าไอ้เหี้ย แม่พูดไม่ทันขาดคำ นี้มันก็อาจจะแหลกเป็นพิเศษตรงนี้ไม่มีของ อ๋อกูเดาถูกแล้วใครแม่งมาวางกล่องไว้เยี่ยม สัก1,000ก็ยังดีไอ้เหี้ยอย่าแหลก ตรงนี้ครับกู เสียวว่ะ ว่าถือลูกซองมาดีกว่าเพราะว่า ไอ้เหี้ยพ่อมึงอย่าแหลก รอรอรอเฮ้ยน้องหมาสี่ขาเฮ้ยพ่อมึงอย่ามาไอ้เหี้ยพ่อเคนต่ำไอ้เหี้ยมาหมาสี่ขา อะไรอะไรมาหมาสี่ขาแม่ มาหมาสามอยากให้มันออกจังเลยวะ มาหมาสองก็แบบว่ายังไงอะสำหรับคนที่ไม่เคยดูก็ไอ้ ใครนะมันชื่อไอ้เจ๋อใช่ปะที่มันไปตามหาน้องว่านที่อยุธยานะเดี๋ยวอยากให้มันมีภาคสามมากเลยนะไอ้เหี้ยพ่อมึงไม่ได้ดูใช่ นะสู้กับยักษ์ผ่านไปกี่นาทีแล้วก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ยเหนื่อยใจ กูจะร็อกจัดจัดจน หวังว่าดูคลิปผมคงจะไม่แบบ เศร้าๆซึ้งๆนะ ก็หวังว่าคงจะ happy กันทั่วหน้า ไม่รู้ว่าจะถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่านี่ก็เป็นแบบว่าเหมือนโบสถ์ นะใครที่เคยไปโบสถ์ของศาสนาคริสต์แต่ผมไม่ใช่ผมเป็นพุทธนะครับ ไอ้เหี้ย นี่ทีมพีมี5นัดใช้ไปก็ไม่มีประโยชน์อ้ยอ ไอ้เหี้ยเยโดเสีย1นัดได้แฟต เดี๋ยวเราจะถือทีมพีไว้ตลอดก็แล้วกันเป็นปืนแบบว่าเอา ป้องกันตัวก็แล้วกัน เร็วๆไอ้เหี้ย ไม่กูก็ช็อตจังเลยแม่ โอ้ยเหี้ยนี่แม่งปิด โอ้โหโอ้โน ไอ้เหี้ยเละใครแม่งเมื่อกี้หน้าบ้านกูเนี่ย โย ไอ้เหี้ย Leon พ่อมึงตาย ตรงนี้ก็ผมไม่ได้เก่งอะไรมากมาย นะครับก็ต้องขออภัยด้วยเนี่ยสิ่งรอบๆตัวเนี่ยพวกโบสถ์พวกเหี้ยเนี่ยไม่จำเป็นมึงจะผลิตมาไหมวะไอ้เหี้ยเด็กแม่งก็ตะโกนจังเลยไอ้สัตว์ดูผมแม่งเลย แม่งไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งแดกกราฟิกกูชิบหาย อ่ะเอา ขอโทษนะครับเด็กข้างบ้านนะครับแม่ วันนี้พอดีเปิดไมค์ดังช่างแม่ง ตัวนี้ครับ ง่ายมากครับ G เอิบเอิบ ออก ก็ ซ้าย อันนี้ แล้วก็ขวา แค่นี้แหละครับ ง่ายครับ ไหนมาได้ละ หมดแล้ว เดี๋ยวไปช่วยแอลลี่หน้าเหี้ยจังเลยกันเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่คิดว่าแอลลี่เป็นตัวถ่วง ก็ไปด่าแอลลี่ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยผมเคยดูนะ แต่ขอไม่บอกชื่อก็แล้วกัน นะ ก็แบบด่าแอชลี่ แต่สำหรับผมแอชลี่เหมือนสิ่งส่วนหนึ่งในชีวิตของผมที่ต้องปกป้องนะครับ ก็เป็นบทพิสูจน์ด้วยว่าผมจะ แบบว่าจะรักษาหรือช่วยเหลือแอชลี่ได้หรือเปล่า โอ้
Ashley.
แอชลีย์ อย่าเข้ามา โอ้โหเฮียแม่งเฟี้ยงมาเลย
Hey,
แอลลี่
take it easy.
ใจเย็นก่อน
No!
ไม่
Get away!
ออกไป
Calm down.
เดี๋ยวก่อน ใจเย็น
Everything's gonna be just fine.
ฉั
My name's Leon.
นชื่อ Leon
I'm under the president's order to rescue you.
ฉัน
What?
ถูกจ้างมาท่านประธานาธิบดี
Father?
ฮะ
That's right.
พ่อกูเหรอ ใช่พ่อมึงนั่นแหละ
And I have to get you out of here.
ไอ้เหี้ยไปกันเถอะ
Now come with me.
นะ โอเค กูรู้แล้วไม่ต้องบอก กูเล่นเป็น โอ้ นี่ครับ ยิงหาย ไม่ได้หายดิ เรียกว่าถัง โย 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 เนี่ย Leon ครับ ยิ่งแบบว่า ยิ่งไปเล่นไกลขึ้น Leon ก็ skill ยิ่ง เอาไอ้เหี้ยไม่ได้แดก ช่างแม่งไอ้เหี้ยกดปุ่มผิด ไอ้เหี้ยนี่มันก็แดกกราฟิกยังแอลลี่มันจะแดกกราฟิกกูมั้งไหมเนี่ย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ไปดู frame rate กราฟิกมาแล้ว ส่วนใหญ่น่าจะเป็นสิ่งรอบๆ เนี่ยพวกกำแพงหน้าต่างอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยรูปเซลเลอร์เนี่ยยิ่งแดกเลยนะ ก็เดี๋ยวตรงนี้นัก cast เกมทุกคนต้องทำนะครับ
You pervert!
เอ้า ไอ้เหี้ยดูหน่อยดิ อย่าใจร้าย โอ้ยสีขาว เดี๋ยวยิงแม่งเลยไม่เอา เหี้ยเงียนก็ไปดูหนังโป๊ไป นะ มาเล่นเกมเล่นเกม ไอ้เหี้ยหนังโป๊เป็นหนังโป๊ ไม่ต้องดูละ นี่ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืม subscribe ด้วยนะครับ